โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าถ้าเราเป็นคนจน นั่นมันจนแต่ทรัพย์ภายนอกที่เราโลกิยทรัพย์ แต่อริยทรัพย์คือทรัพย์แห่งความบริสุทธิ์ของเราครบถ้วนบริบูรณ์ พระอินทร์พระทราบตอนนั้นก็ทราบว่าสุปปพุทธะท่านบริบูรณ์ด้วย สรณาคมและศีล จึงหลีกไป ข้อนี้เป็นเครื่องเห็นชัดว่าคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆหนึ่งมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง แล้วก็สองมีความเคารพในศีลห้าปฏิบัติให้ครบถ้วนจริง เป็นนั้นว่าการปฏิบัติก็มันย้ำอีกทีบรรดาท่านพุทธบริษัท การตัดกิเลสครั้งแรกเข้าถึงจุดพระโสดาบันและสกิทาคามี หนึ่งไม่ลืมความตายเอาง่ายๆสองมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ และสามถ้าพระโสดาบันขั้นอ่อนมีศีลห้าบริสุทธิ์ที่เรียกว่าสัตตคตุง ถ้าพระโสดาบันขั้นกลางและขั้นสูงก็มีกรรมบท10ครบถ้วน กรรมบท10บวกศีลห้าคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกามสี่ไม่ดื่มสุราเมรัยนี่ทางกาย สองไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลนี่ทางวาจา และสี่จิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ความโกรธมีอยู่แต่ไม่ผูกโกรธไม่จองล้างจองผลาญ ถ้ามีอารมณ์ไม่ฝืนคำสอนพระพุทธเจ้าในทางใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนักปฏิบัติจริง ก่อนที่จิตจะเข้าถึงพระโสดาบันตอนเข้าสู่โคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูอยู่ระหว่างโลกีกับโลกุตระ แต่มันใกล้นิดเดียวเวลานั้นจิตใจจะรักพระนิพพานเป็นอย่างยิ่ง คืออารมณ์ไม่ต้องการอย่างอื่นต้องการจุดเดียวคือพระนิพพานอย่างนี้เป็นโคตรภูญาณ แต่พออารมณ์เข้าถึงพระโสดาบันจริงคำว่าธรรมดาย่อมเกิดกับใจ อารมณ์อ่อนลงความรักในระหว่างเพศก็อ่อนลงยังมี ความอยากร่ำรวยก็มีแต่ยังอ่อนลงไม่ดิ้นรนนัก และความโกรธก็ยังมีแต่ไม่หนักหนานักคือไม่รุนแรงมากเกินไป ความหลงยังมีคือยังต้องการความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่า ไม่ลืมความตาย รวมความว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นพระอริยเจ้าที่ยังแต่งงานได้ คนยังไม่แต่งงานก็แต่งงานได้แต่งงานแล้วไม่ต้องเลิกกัน เพราะอยู่ในขอบเขตของศีลห้าและกำหนด10ไม่จำเป็นต้องเลิกการแต่งงาน นี่เป็นสกิทาคามีนะ ถ้าจะเป็นพระอนาคามี ต้องตัดสัญญาเพิ่มอีกสองคือกามฉันทะกับปฏิฆะ คำว่ากามฉันทะคือความพอใจในเพศตรงกันข้ามไม่มี พูดง่ายกามฉันทะก็บอกไม่พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เราก็พูดกันง่ายๆฟังง่ายๆว่าความรู้สึกความพอใจในเพศตรงกันข้ามไม่มี และประการที่สองอารมณ์ไม่พอใจคือความโกรธไม่มีในใจมีเมตตาเป็นเครื่องประทับใจ นี่การตัดสังโยชน์ข้อที่สี่คือกามฉันทะทำยังไง ก็ต้องใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานบวกกัน คือกายคตานุสตินึกถึงอาการ32คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นร่างกายทั้งร่างกาย นึกถึงร่างกายเป็นกายคตานุสติ นึกถึงอสุภกรรมฐานก็คิดว่าร่างกายนี้มันเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ไม่มีใช่ข้างในมีตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะมันสกปรกทุกอย่าง แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณน้อมเข้ามา ร่างกายนี้เป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วมันสกปรกด้วยมันก็ไม่ทรงตัวมันแก่ไปทุกวัน ต่อไปเมื่อแก่ก็ยังไม่พอมันก็เจ็บไข้ไม่สบายมีการป่วยไข้ไม่สบายด้วย ถ้าทุกขังในเมื่อร่างกายไม่เที่ยงก็เต็มไปด้วยความทุกข์ อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวก็เลยมีความเบื่อหน่ายในร่างกายที่เรียกว่า นิพพิทาญาณ ค่อยๆทำเห็นความเบื่อหน่ายในร่างกายเห็นร่างกายสกปรกไม่มีการทรงตัวก็เกิดความเบื่อ ความเบื่อถึงที่สุดก็ตัดอารมณ์กามฉันทะได้ความรู้สึกในเพศไม่มี ต่อไปการตัดความโกรธก็ใช้พรหมวิหารสี่ คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตาจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย และสี่อุเบกขาวางเฉย อารมณ์อย่างนี้พยายามตั้งไว้ตั้งแต่เช้ายันหลับ ตื่นขึ้นมาก็ตั้งอารมณ์นี้ไว้คิดว่าวันนี้ทั้งวันเราจะมีแต่ความรักในคนและสัตว์ รักคนอื่นสัตว์อื่นเสมอด้วยตัวเรา เราจะมีความสงสารคนอื่นสัตว์อื่นเสมอด้วยสงสารตัวเรา ถ้าหากว่าเขามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยเราจะช่วยให้มีความสุข และก็กรุณา มุทิตาจิตอ่อนโยนเห็นคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาใคร อุเบกขาวางเฉยถ้าทุกข์ร้อนใดๆเกิดขึ้นกับขันธ์ห้า ถือว่าเป็นกฎของกรรม อกุศลกรรมเข้าสนองเพียงใดเราก็มีทุกข์เพียงนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา รวมความว่า ตัดกามฉันทะได้และโทสะคือความโกรธได้ ถ้าตัดได้สองอย่างนี้จริงๆท่านเรียกว่าพระอนาคามี อันนี้ก็บอกให้ทราบนะ ต่อไปการลงความว่าตั้งแต่พระโสดาบันถึงอนาคามีเนี่ยตัดได้ห้าคือหนึ่งสกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายจะต้องตาย สองวิจิกิจฉาไม่สงสัยในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามศีลปตปรามาสมีศีลห้ากรรมบถ10ครบถ้วน พอเข้าอนาคามีเข้าเขต ตอนนี้ศีลไม่อยู่ศีลห้าเป็นศีลแปด พอเข้าเขตเป็นพระอนาคามีมรรค เริ่มจะเข้าอนาคามีผลศีลห้ากลายเป็นศีลแปดพอใจในศีลแปด และมีอารมณ์เบื่อหน่ายในร่างกาย เบื่อร่างกายตนเองเบื่อร่างกายของคนอื่นเบื่อวัตถุธาตุทั้งหมด เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มด้วยความสกปรกโสโครกมีความไม่เที่ยงในเบื้องต้น ถ้าเกาะไปเกินไปก็มีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังสลายตัวไม่เกาะไม่ยึดหมด วางเฉย แล้วต่อไปก็ตัดความโกรธออกจากใจ เรียกว่าตัดปฏิฆะคือความโกรธออกจากใจความไม่พอใจ อย่างนี้เป็นอนาคามี ที่พูดนี้พูดให้ฟังนะใครปฏิบัติได้ถึงไหนก็ทราบว่าตนถึงตรงนั้นแล้ว ต่อไปถ้าจะเป็นพระอรหันต์ ก็ตัดอีกห้านี่ตามแบบนะที่พูดวันนี้นะ ตามบาลี คืออีกห้าตัดอีกห้าคือหนึ่งรูปราคะสองอรูปราคะสามมณะสี่อุทธัจจะห้าวิชา คำว่ารูปราคะหมายถึงรูปฌาน รูปฌานเราทำให้ทรงตัวได้แต่ว่าเราไม่หลงในรูปฌาน เห็นว่ารูปฌานนี้เป็นเพียงแค่กำลังเป็นเครื่องตัดกิเลสเท่านั้นไม่ใช่จบกันแค่นี้ อรูปฌานก็เช่นเดียวกันเราได้รูปฌานไม่ใช่ผู้เลิศไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้านี่ยังไม่ใช่อรหันต์ ก็อรูปฌานเป็นกำลังหนึ่งช่วยวิปัสสนาญาณตัดกิเลสเราไม่ติดแค่นั้นเดินทางก้าวต่อไปถึงวิปัสสนาญาณ ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ไม่ถือเราไม่ถือเขาเขาเลวกว่าเราเขาเสมอเราเขาดีกว่าเราไม่ต้องคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน มีภาวะเสมอกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่ามานะการถือตัวถือตนสลายตัวไป ถ้าต่อไปก็ตัดอุทธัจจะอุทธัจจะนั้นแปลว่าอารมณ์ฟุ้งซ่าน ถ้ายังไม่ถึงอรหันต์ก็จะอดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ได้ นั่นคือหมายความว่าเวลานี้สมมติว่าเราเป็นพระอนาคามี พระอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านซ่านตอนไหน ซ่านในความรักระหว่างเพศพระอนาคามีไม่มีแล้ว ซ่านในความโกรธพระอนาคามีก็มี ก็ไปซ่านตอนนี้คิดว่าการปฏิบัตินี้เต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อย มีอารมณ์เครียดไม่ปกติ ถ้าเราหยุดแค่อนาคามี เราตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือพรหม เราก็ไม่ต้องลงกลับมาเกิดมนุษย์ใหม่บำเพ็ญบารมีที่นั่นไปนิพพานต่อไป นี่สร้างแค่นี้นะ แต่ต่อมาถ้าจะเป็นอรหันต์ต้องตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านเสียคิดว่าการเป็นอนาคามีที่ยังไม่จบกิจ ถ้าชีวิตของเรายังไม่ตาย เราต้องทำต่อไปเพื่อหวังนิพพานในชาตินี้จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์โดยเฉพาะ รวมความว่าตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านออกเสียได้มาข้อสุดท้ายตัดอวิชชา อวิชชานี่เป็นตัวตัดสุดยอดคือหมายความตัดความรู้สึกมีความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลก และตัดความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นดินแดนสวยสดงามน่าอยู่น่าอาศัย ความพอใจของเราในมนุษย์ก็ดีก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีในเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็หวนกลับเข้ามาดู อารมณ์ของเรา ว่าเวลานี้โลภะความโลภมีในใจหรือเปล่า โทสะความโกรธมีในใจหรือเปล่า โมหะความหลงมีในใจหรือเปล่าอะไรบ้างในโลกนี้ที่เราเห็นว่าดี ที่มีการทรงตัวเกิดขึ้นแล้วไม่สลายตัวมีไหม ถ้าปัญญามีจริงก็จะมีความรู้สึกว่าโลกทั้งโลกไม่มีอะไรทรงตัว ทุกอย่างเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเร่าร้อนมีความหิวความกระหายก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์การประกอบกิจการงานก็เป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ รวมความโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรดี ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราทรงอุเบกขาที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ วางเฉยในโลกวางเฉยในร่างกาย ไอ้คำว่าวางเฉยในร่างกายสังขารุเบกขาญาณนี่หมายความถ้าร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่ตามสบาย เพราะทราบแล้วว่าร่างกายมันจะแก่ ถ้าร่างกายมันจะป่วยจิตใจก็วางเฉยที่ธรรมดาของร่างกายมันจะป่วย ถ้าร่างกายมันจะตายก็นึกใจสบายใจเรื่องความตายเป็นของธรรมดา แต่อารมณ์ที่สะอาดที่สุดของจิตมีว่าถ้าตายคราวนี้ฉันไปนิพพาน ก็เพียงเท่านี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านพยายามรักษากำลังใจอันดับแรก ที่ต้องเอาให้ได้จริงๆก็คือพระโสดอารมณ์ของพระโสดาบัน แต่ว่าท่านจะเป็นพระโสดาบันหรือไม่เนี่ยอย่าสนใจนะถ้าสนใจเกินไปจะยุ่ง จิตจะฟุ้งซ่านจะมีมนกิเลส ให้ถือว่าพระโสดาบันท่านทำยังไงเราทำตามนั้น ถ้าทุกคนหรือหลายคนทรงอารมณ์พระโสดาบันได้ ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่มีโอกาสให้ผล ท่านทุกคนไม่มีโอกาสที่ลงอบายภูมิคือไม่ต้องเป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็มีเวลาจำกัดจะเกิดเป็นคนเพื่อหวังเพื่อและในที่สุดก็ถึงนิพพานอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดพอดี ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน